สวัสดีครับวันนี้ในการครัวคนแฮงค์นะครับ ก็มา หยิบเอาเมนูกับแกล้มนะครับ มานำเสนอกันนะครับในเมนู ต้มซุปเปอร์นะครับหรือว่าต้ม ตีนไก่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ล้างตีนไก่ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ตัดเล็บเท้าให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ เวลารับประทานจะได้ไม่แทงคอนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะครับ ประกอบไปด้วยนี่ฮะมะนาว หอมรากผักชีนะครับ ต้นหอมผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกขี้หนู นะครับพริกขี้หนูตำหยาบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาจีนนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ จะเป็นถุง สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ เอามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ใส่นี่เลยนะครับ ยาจีนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะฮะลืม <laughs> ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ พอได้ที่แล้วก็ เอานี่นะครับ ตีนไก่นะครับ ใส่ลงไปนะฮะ อันนี้ ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางท่านต้องการทานแบบ ยุ่ยๆนะครับ ก็ต้องต้มนานนิดนึงนะครับ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ หยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเดือดแล้ว มาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เดือดแล้วนะครับ ตุ๋นมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ละก็จะมาเริ่มทำ สูตร ของไทยบ้างนะครับ ที่อาจจะเป็นออกแนวจีนๆนิดนึงนะ เป็นสูตรผสมผสานนะครับ ต้มซุปเปอร์นะครับ จะใส่ ข่า ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดลงไปนะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ หอมแดงนะครับ รากผักชีนะครับ ใส่ไปเท่านี้ก่อนนะครับ ผงปรุงรสนะครับรสหมูนะครับ พูดผิดพูดถูก <laughs> ใส่ไป1ช้อนนะครับ นี่คลุกเคล้านะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ชิมรสเอานะครับ ตามต้องการนะฮะ ผมจะใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาแท้นะ นี่ครับ ไม่โอเคก็ใส่ ตามความชอบนะครับ ผมจะเปิดไฟเบาลงอีกนิดนึงนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งให้ เครื่องสมุนไพรมันเริ่มส่งกลิ่นหอมกว่านี้นิดนึงนะครับ พริกนะครับพริกขี้หนูตำหยาบนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ เปิดไฟแรงขึ้น ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ชิมรสตามใจชอบก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ พอได้รสตามใจชอบนะครับก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็ นี่ครับต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ คลุกเคล้าอีกที นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามน่ากินนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ ส่วนมะนาวนี่เราจะใส่ที่หลังนะครับ จะไม่ใส่ไปพร้อมนะ เพราะว่า อาจจะใช้มะนาวเยอะนะอันนี้เรา ใส่ ตอนหนึ่งถ้วยเอาเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ น่ากินมากนะครับ ก็บีบเอานะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับ เสร็จก็โรยต้นหอมผักชีอีกทีนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ สูตรครัวคุณแฮงค์นะครับลองทำดูนะครับ ไม่ยากเกินไปนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านอีกนะครับ พยายามสรรหาเมนูใหม่ๆมาแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ